กินกับหินไปก่อนแล้วกัน ไม่มีเวลาไปเอามะม่วงให้มัน อ่ะ แกดูหมูแกซะยายรอ กระถินมันก็กิน ผักบุ้งยิ่งดีใหญ่ครับมีผักบุ้งฮะ มันไม่ยอมออกผักบุ้ง โอ้โหดูคนคนเลี้ยงหมูนี่ไงเนี่ย ไหนดูดิดูหน้าดิดูหน้าคนเลี้ยงหมูหน่อยดิ <laughs> โอ้โหคาบไปคนละทิศละทางเลย โอ้ไอ้เหี้ยมันคาบไปกินนู่นเลยอะ แตงโมบักแตงโม ไอ้เหี้ยนี่ฉลาดกินแตงโมก่อนแล้ว
หวัดดีก่อน หวัดดีก่อนจึงได้กิน
อืม อืมโหถ้ามันหวัดดีคงได้ได้เนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็บอกเลขแกได้ เอาเอากินบักแตงโม โอ้โหโอ้โหน้ำกระจาย แตงโมลูกละสิบบาท คนกินไส้หมูกินเปลือก
อืม